มาแล้วครับพี่น้องครับ กับปริศนาธรรมตัวเลข 72 ของหลวงปู่ศิลาที่บอกนะครับ ที่กล่าวนะครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ในมื้อในวันครับที่อีหลาน้อย บอสโจ และก็พร้อมทีมงานดารานักแสดงครับ ภาพยนตร์คายอ้อ สู่ผู้สู่คนครับ รวมไปถึงผู้ประพันธ์บทผู้กำกับนะครับ ได้เข้าไปนมัสการ ได้เข้าไปขอพรครับ กับหลวงปู่ศิลา กับมื้อที่ผ่านมานั่นเองครับพี่น้องครับ ต้องบอกพี่น้องของเฮา FC แฟนคลับตรงนี้ครับ กับสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้เนาะนะครับ มันอาจจะตรงประเด็นหรือว่าอาจบ่ตรงประเด็น หรือว่าอาจจะตรงใจนะครับ กับพี่กับน้องของเฮาที่คิดไว้หลายๆคนหลายๆท่าน หรือว่าอาจจะบ่ตรงกับพี่น้องของเฮาคิดไว้หลายๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในดุลพินิจ อยู่ในวิจารณญาณของแต่ละคนแต่ละท่านกันละกันพี่น้องครับ หลายคนครับกับปริศนาธรรมที่หลวงปู่ท่านบอกกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับตัวเลข 72 ครับพี่น้องครับ หลายคนก็ตีไปต่างๆนานา หลวงปู่บอกว่า 72 อีหลาน้อยเนี่ยสิได้แต่งงานพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็ตีเข้าไปทางตัวเลข ทางหวยทางเบอร์อิหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ หลวงปู่เนี่ยน่าสิบอกเป็นปริศนาธรรมนะฮะ แม่นบ่ พ.ศ. 72 นะครับ มาถอดรหัสครับพี่น้องครับ มาวิเคราะห์ มาคิดนะครับว่า 72 ที่หลวงปู่ศิลาเว้ากับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ คืออีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเว้าในเรื่องของตำรับตำราโหราศาสตร์ครับพี่น้องครับ มันมีทั้งโหราศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์นะครับ กับตัวเลข 72 นี่ มันโยงใยอยู่ในนี่แหละพี่น้องนะครับ หรือว่าถ้าจะคิดแล้วก็คือทุกตัวเลขนะครับ มันสื่อมันมีความหมายกันหมดนะ แล้วแต่แนวทาง แล้วแต่โหราศาสตร์ แล้วแต่ความเชื่อ แล้วแต่วิทยาศาสตร์ เพิ่นจะวิเคราะห์ หรือว่าแตกออกมานะครับ มันมีความหมายในตัวของมันครับ 0 ถึง 9 นี่แหละพี่น้อง แต่ตรงนี้ครับ มาวิเคราะห์ มาไขปริศนาธรรมกับหลวงปู่ศิลากันเบิ่งกับ 72 คำว่า 72 ในตำรับตำราโหราศาสตร์นะครับ เป็นตัวเลขที่นะครับ ที่บอกว่าพลังชะตาชีวิต พลังชะตาเนี่ยครับพี่น้องครับ แข็งนะครับ แล้วเป็นเจ้าชะตาที่มีดวงแข็งครับพี่น้องครับ เฮ็ดอีหยัง ทำอีหยังครับ จะประสบผลสำเร็จนะครับ ได้รับตำแหน่งใหญ่โต เงินทองไหลมาเทมาครับพี่น้องครับ พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับครับ คิดคือกันบ่ครับ นี่คืออ้างอิงจากตำราทางโหราศาสตร์ ตำราหนึ่งครับพี่น้องครับ ซึ่งมันตรงครับคำเว้าคำจาที่หลวงปู่ศิลาบอก 72 ครับ บอกกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ซึ่งหลายๆคนหลายๆก็ตีไปต่างๆนานา คือจั่งว่า ถ้าเฮาเว้าในเรื่องของดวงหรือว่าโชคชะตานะครับ 72 นี่ก็คือเป็นชะตาที่แข็งครับ เป็นชะตาที่แข็ง อีหล่าน้อยก็บ่แน่ครับ อาจจะได้รับตำแหน่งใหญ่โตนะฮะ มีลาภยศ มียศใหญ่ ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ใหญ่โตขึ้น ตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นนะฮะพี่น้อง เงินทองไหลมาเทมา นี่คือสิ่งที่หลายผู้หลายคนครับ กำลังเป็นที่โจทย์ขานกล่าวขวัญว่า เอ๊ะ 72 นี่มันคืออิหยังนอ อีหล่าน้อยสิมีครอบครัวอีหลีบ่นอ 72 นะครับ หลายผู้หลายคนก็อย่าฟ้าวเถาะ อย่าฟ้าวแต่ง อย่าฟ้าวมีเถาะ อยู่เป็นกำลังใจให้พ่อๆแม่ๆ FC อยู่สร้างผลงานให้พ่อๆแม่ๆ FC ไปจั่งซี้ล่ะสะก่อน หลายผู้หลายคนเพิ่นก็ยังห่วงลูกสาวอยู่เด้แม่นบ่ นะ ถ้าเฮาเว้าเรื่องในเรื่อง 72 ตรงนี้นะครับ ผมว่าหลวงปู่ครับ คือปริศนาธรรมของหลวงปู่นะ อันนี้สิเชื่อหรือว่าบ่เชื่อก็คือจั่งว่าครับ ผมได้บอกในข้างต้นแล้วว่า มันอยู่ในดุลพินิจของพ่อๆแม่ๆของเฮาสู่ผู้สู่คนครับ ที่ได้เห็นคลิปกันตรงนี้เนาะ นะฮะ ถ้าเว้าในเรื่องโชคชะตา ในเรื่องของชีวิตนะครับ อีหล่าน้อยครับ ผ่านเรื่องราว ผ่านสิ่งต่างๆมานะครับ จากหลายผู้หลายคนบอกว่า อีหล่าน้อยเนี่ยประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าครับ อีหล่าน้อยครับ นั่นคือก้าวแรกครับ นะฮะ ก้าวแรกในปีที่ผ่านมา ที่อีหล่าน้อยสามารถก้าวเข้ามามีฐานะความเป็นอยู่ มีสิ่งของต่างๆ อำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวนะฮะ บนเส้นทางอีหล่าน้อยครับ ผมว่ายังมีอีหยังอีกมากมายนะฮะ ระยะเวลาครับ เด็กน้อย 18 ปีครับ ถ้านับไปแล้ว 72 ครับ ไล่ไปนะครับพี่น้องครับ จากนี้พ.ศ. 68 ถึงพ.ศ. 72 ครับ อีหล่าน้อยจะมีอายุ 21 ปี ผ่าน 20 เริ่มต้นที่เลข 1 ครับ 21 ปี ผมว่าอีหล่าน้อยสิเป็นคนที่แข็งแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่ครับ เริ่มแข็งคือจั่งว่านะฮะ สิ่งต่างๆครับ หน้าที่การงานนะ ความดังความปัง มันสิเข้ามาหาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้คือตามความคิดตามตำรับตำรา เฮาก็วิเคราะห์กันไป ตามนี้ล่ะพี่น้องครับ เอาเป็นว่า แล้วแต่ดุลพินิจคือจั่งว่าพี่น้องเนาะ บางคนก็ตีไปใส่เลขใส่หวยอิหยังก็ว่ากันไปนะครับ สิ่งที่เว้ามาทั้งหมดทั้งมวลครับพี่น้องครับ พ่อๆแม่ๆ FC ของเฮาคิดว่าจั่งใดครับเนาะ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดนะครับ เม้นคุยกันทักทายกันนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งต่างๆมัน ผมเชื่อแน่ว่ามันอยู่ในดุลพินิจของพี่น้องของเฮานั่นล่ะนะครับ ผู้เชื่อก็หลาย ผู้บ่เชื่อก็หลาย ผู้เห็นด้วยก็หลาย ผู้บ่เห็นด้วยก็หลายนะครับ โหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะครับ ที่เว้ามานี่นะฮะ ตัวเลขครับ มันมีความหมายทุกตัวคือจั่งว่า เอ้า ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ อยู่ในดุลพินิจกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่ในวิจารณญาณกันแล้วกันนะครับ ตามความเชื่อของเฮานั่นล่ะนะครับ แต่ว่าสิ่งที่นะฮะ เฮาเฮ็ดได้ตรงนี้ก็คือ ส่งกำลังใจให้กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ สนับสนุนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งให้ก้าวผ่านอุปสรรค ให้ก้าวย่างอยู่บนทางคำว่าศิลปินด้วยความมั่นคง ด้วยพลังรัก เป็นสายลมใต้ปีก เป็นเกราะทองแดง ผนังทองแดง กำแพงเหล็ก ให้กับลูกสาวกันต่อไปกันละกันพี่น้องเนาะ ขอบคุณแรงใจครับพี่น้องครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่เข้ามารับชมคลิปกัน คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ